สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับผมเข้าสู่เกม Limbo นะครับผมเออเป็นเกมที่ซื้อใหม่นะครับผมเออเป็นเกมที่เสียเงินอีกแล้วนะฮะไปเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม Touch to continue อ้าวเริ่มมาไม่มีเนื้อรงเนื้อเรื่องให้อ่านเลยนะครับผมเออแล้วมันขยับยังไงเนี่ย movement อ๋อต้องแบบว่าลากสัมผัสนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ แป๊บนะ อ๋ออ๋ออ๋อมันคือมันมันต้องลากขึ้นข้างบนเหรอมันถึงจะกระโดดแป๊บนะขออ่าปรับตัวสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมฝั่งซ้ายมีอะไรหรือเปล่า ขอเดินสำรวจสักแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็เดินสำรวจไปก่อน ว่ามันจะมี something ให้เราได้เห็นหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวตรงนี้อะไรวะเนี่ย อุ้ยแสงอะไรวะท่านผู้ชม น้ำมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีเสียงซะด้วยอะไรวะนั่น อ๋อมันจะติดแล้วนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนี้เป็นขอนไม้ใช่ไหม เราโดดลงไปจะเป็นอะไรปะเนี่ยเฮ้ยชืบชืบโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมสไลเดอร์เชียวนะท่านผู้ชมไปครับตอนนี้ ชืบพึบ แอบโดดโดดข้างล่างมีหนามสินะเออลงไปคงศพไม่สวยนะท่านผู้ชมนะมันแลดูเหมือนหญ้านะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นหนามมากกว่านะครับ นี่อะไรเอ่ยอะไรเนี่ย จืบ อาย ไม่ขยับว่ะท่านผู้ชมแบบนั้นมันต้องมี something แล้วแหละโดดได้ไหมโดดได้ไหมโดดขึ้นนี่ได้ไหมโดดขึ้นนี่ได้ไหมเฮ้ยนี่ไงโอ้อย่างนี้เหรอเดี๋ยวมันจะดึงอย่างนี้ได้ด้วยโอ้โหเพิ่งรู้นะเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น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 รอรอก่อนรอก่อนโอเคเยี่ยมเยี่ยมดันไว้ก่อนดันไว้ก่อนนะท่านผู้ชมฮึบขึ้นก่อนนะครับเชือกนี้จะไม่ขาดใช่ไหมจะไม่ขาดใช่ไหมฮึบอึบโอเคข้างล่างมีอะไรเอ่ยอ๋อเหมือนจะแบบว่ามีลักษณะคล้ายๆกับแท่นนะครับผมท่านผู้ชมลงไปได้ใช่ไหมได้หรือเปล่าน่าจะได้นะโอเคคิดว่าน่าได้นะครับผมไปลงมาก่อนนะครับ เออชืบโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ต้องกระโดดนะครับผมท่านผู้ชมนะกระโดดชึบเออไม่ตกนะครับไม่ตกเดี๋ยวนะทางแบบนี้มันไม่ค่อยดีเลยแฮะตรงนี้มีเรือด้วยนะท่านผู้ชมนะชึบแจวเรือกันดีกว่าฮะท่านผู้ชมครับเอ้าขาดเลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวเรือมันจะพาเราไปที่ไหนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะโอ้โหภาพมันมีแต่ภาพขาวดำนะท่านผู้ชมนะ มันเป็นบรรยากาศชวนขนหัวลุกเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมเรือจะพาเราไปไหนนะครับเราก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับว่ามันจะไปบรรจบที่ไหน เดี๋ยวนะเหมือนจะเป็นเกาะแล้วใช่ไหม เหมือนว่าจะเป็นเกาะแล้วนะครับข้างหน้านี้ในเมื่อเรือจอดเทียบท่าแล้วนะครับเราก็จะไปลุยกันเลยกระโดดได้ไหม กระโดดเดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่าเราต้องลากเรือขึ้นมาหรือยังไงอ๋อนี่ไงลากได้อ๋อนี่ไงมันมีแบบว่า เอออะไรเล็กน้อยๆเนี่ยผมที่ทำให้เราสามารถลากเรือได้ชึบ ชึบปึ๊บแอบได้พอดีเลยได้พอดีเลยแบบนี้ก็สวยดีครับท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีต้นไม้เดี๋ยวเป็นลิงหรือเปล่าเนี่ยเรา เป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยปึ๊บปึ๊บเอ้ยได้อยู่นะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคยังขึ้นได้ครับผมโอ้โหทางนี่ก็ลาดชันซะจริงๆนะท่านผู้ชมนะภาพในเกมนี้ก็จะดูแบบว่าเป็นโทนขาวดำใช่ไหมมันจะดูหดหูหดหูนิดนึงนะท่านผู้ชมนะเออใครดูจบใครที่ดูจบนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะฮะเดี๋ยวเสียงบางอย่างเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนี้มันอะไร กับดักเหรอใช่แน่ๆเลยผมว่าใช่แน่ๆเลยลักษณะเป็นหนามอย่างเงี้ย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าเนี่ยใช่ปะโอ้โห ชืบกระโดดโอ้ ไม่พ้นว่ะท่านผู้ชมมันสามารถที่จะอ่าดึงได้ไหมอะดึงได้ไหมเดี๋ยวนะจับนี่ไงดึงได้ อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองนะผู้ชมอ๋อมันเป็นสองอันแยกกันใช่ไหมโอเค ชืบพึบอ่าได้อยู่เราก็ค่อยๆที่จะเรียนรู้ไปทีละนิดนะฮะชืบพึบโอเคได้อยู่ อ่ะไปครับผม อะไรวะท่านผู้ชม มันเหมือนกับ ซากศพนะท่านผู้ชมนะนั่นไงตรงนี้มันมีอยู่หนึ่งจุดนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมว่าผมว่าต้องกระโดดเกาะตรงนี้แน่เลยว่ะแต่ว่าถ้าเรากระโดดพลาดก็จะโดนในเจ้ากับดักตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ขึ้นก่อนนะครับผมตอนนี้ ชืบปึ๊บปึ๊บอ้าวโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยววัยรุ่นเอาเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อต้องต้องปีนขึ้นไปข้างบนสินะแล้วก็ กระโดดแป๊บนึงเดี๋ยวต้องย้ายกับดักแป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะอ่าต้องย้ายกับดักก่อน ฮึบ อึบอ่ะโอเคอยู่เฮ้ยแต่มันก็เสี่ยงโดนอยู่ดีนะฮึบฮึบอ่านั่นแหละโอ้ย ตกใจหมดเลยว่าโดนเวรกรรมเอ้ย เฮ้ยตกใจหมดเลยฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบอ่าได้อยู่โอเคขึ้นมาได้นะครับตอนนี้เราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรรอเราอยู่อีกบ้างนะครับผมก็ค่อยๆไปแล้วกันนะฮะไม่รีบไม่ร้อนนะครับผมเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวนะมันบรรยากาศมันเริ่มที่จะเงียบแล้วนะครับตอนนี้อย่านะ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  แป๊บนึงตอนนี้เรา อยู่ในทุ่งแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะเอาเลยครับกระโดดไปโอเคขึ้นมาได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม อันตรายทุกฝีก้าวจริงๆครับ ไปครับผมมันก็ไม่ใช่เกมที่น่ากลัวหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีอะไรตรงนี้มีอะไรมันเห็นเป็นก้อนนะท่านผู้ชมนะ อ๋อเป็นหินเป็นหิน <laughs> หลอนหลอนเฉยนะท่านผู้ชมนะ ไปครับผม ตอนนี้บรรยากาศก็เงียบเชียบซะจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีอะไรฮึบเดี๋ยวมันทำอะไรได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องลากขึ้นมาก่อนผมว่ามันใช้แน่ๆเลยเหมือนจะเห็นเชือกอะไรบางอย่างอยู่แถวๆนี้ด้วยนะแป๊บนึงแป๊บนึงยังไงวะตรงนี้เหรอ เป็นไปได้ปะ เออเป็นไปได้นะผมว่าฮึบอ้าวจริงซะด้วย โอ้โหนี่ก็หวานเจี๊ยบครับผมท่านผู้ชมแป๊บนะแป๊บนะลงมานิดนึงอ่าแล้วก็แกว่งแกว่งครับสร้างโมเมนตัมนิดนึงนะฮะ แกว่งลงมานิดนึงทำให้เรามีแรงเหวี่ยงนั่นเองฮึบฮึบอึบอ่าโอเคสวยงามครับตามท้องเรื่องนะท่านผู้ชมครับ ยังไงต่อเนี่ยแป๊บนึงโอเคผมต้องไปทางซ้ายสินะฮึบอึบอ่าโอเคครับ ต้องปากลัวเลยสินะทีนี้ ชึบ อ่าได้อยู่ได้อยู่ทำไมต้องขึ้นต้นไม้แบบนี้ด้วยวะเนี่ยต้นไม้อะไรใหญ่ขนาดนี้กันล่ะครับเนี่ย ชึบอึบอ่าโอเค ชึบอึบอ่าโอเคได้อยู่ เดี๋ยวนะนะตรงนี้ไปตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันหักเหรอ เดี๋ยวนะ หุ้ยเดี๋ยว เหมือนจะตกลงไปข้างล่างแล้วใช่ไหม จุบกระโดดตามไปเลยได้ไหมสู่ความประมาณไกลโพ้นอุ้ยอุ้ยเอาตาย <laughs> จืดอ่าโอเคสวยงามครับผมค่อยๆกระโดดลงไปแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนะ เดี๋ยวมันมีเชือกอะไรอีกวะเนี่ย บังตาซะเหลือเกินนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเกือบตกครับผม ฮึบเดี๋ยวโอเคโอเคยังได้ยังรอดนะท่านผู้ชม เออยังรอดอยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมว่าเราต้องขึ้นท่อนไม้นี้ไปแน่เลยฮะฮึบ ฮึบอ่าได้เลยครับท่านผู้ชมครับฮึบอ่าโอเคผ่านมาได้ครับผมตอนนี้เดี๋ยวนะมันจะตกมาใส่ผมปะเนี่ยฮึบกระโดดข้ามไปก่อนมันคืออะไรโอเคไม่เกี่ยวนะฮะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรวะนะผมจะโดนอะไรไหมผมเข้าไปใกล้มัน เดี๋ยว อ้าวแตก แตก ฮันเน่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 มันง้างมันง้างครับมันง้างแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮันเน่ ฮันเน่ฮันเน่มาดิมาดิมาดิออกมาดิออกมาดิออกมาดิครับออกมาดิครับออกมาดิครับผมว่าเราต้องรอดแน่ๆเลยว่ะนั่นไงหล่นมาแล้วท่านผู้ชมสวยงามสิครับอย่างนี้มันเป็นแผนนี่เองแบบนี้ก็สวยสิครับผมลากแบบนี้ได้ไหมฮึบอ่าลากมาก่อนจืบมานี่เลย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  มานี่เลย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  ฮึบไปไปไปกระโดดโอเคมาดิมาดิยังไงยังไงอะเอาปะล่ะเอาปะล่ะแป๊บนึงผมว่าผมต้องขยับไปใกล้นิดนึงยังไงยังไง อ้าวไม่โดนว่ะยังไม่โดนยังไม่โดนต้องถอยนิดนึง อ้าวอ้าวอ้าวขาขาดขาขาดไปดิครับ ขาขาดไปดิครับเป็นไงเป็นไงบ้างโอ้โหโดนโดนว่ะโดนว่ะ แป๊บนึงรู้แล้วผมรู้แก้วผมรู้แก้วทีนี้ อ้าวโดน <laughs> อีกข้างไปดิครับน้องอุ้ยเดี๋ยว อ้าวมันรู้ซะแล้วมันจะมีจังหวะมันอยู่นะนั่นไงพังไปหนึ่งข้าง ยังไงอ้าวไปอีกข้างนี่ครับเลี่ยงไปเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าดูมันมามันมาไอ้นี่มันไกลไอ้นี่มันไกลอ่ะท่านผู้ชม ฮึบอ้าวพังไปอีกข้างนี่ครับตัวนี้ยังไง ยังไงเอาหนีครับหนี ไปนู่นแล้วหรือเปล่าเจ้าแมงมุมลายตัวนั้น อย่านะอย่านะอย่านะฉันเห็นมันสุดท้านเหลือเกิน อย่ามายุ่งเถอะขอร้องผมไม่ชอบแมงมุมผมเป็นคนที่เกลียดแมงมุมแบบเข้าไส้เลยนะบอกเลยไปต่อครับตอนนี้ อุ้ยนี่มัน รางพวกมันหรือเปล่าเนี่ยใช่แน่ๆเลยวะคิดว่างั้นนะนะ อุ้ยอุ้ยหนืดหนืดมากครับท่านผู้ชม หนืดมากเลย หนืดมากเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่เดี๋ยวมันมาข้างหลังทำไมไม่วิ่งล่ะ วิ่งสิครับ ไม่ เออเออโดน อะไรนะครับนั่นเดี๋ยว ไม่นะ ไม่เดี๋ยวก่อนโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ กลายเป็นดักแด้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอ้ my god ท่านผู้ชม ขาวเลยครับทีนี้อ๋อเราเราเล่นต่อได้สินะฮึบจึ๊บแอบโอเคสวยสวยครับตอนนี้ ฮึบฮึบแอบฮึบแอบโอเคดึงดึงดึงครับหนีรีบรีบดึงรีบดึง ไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเสียง หรือว่าเป็นเสียงมันหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้แค่ว่าเราต้องไปครับตอนนี้หนีครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เดี๋ยว แอะ โอ้โหโอเคโอเคเอาใหม่เอามาใหม่รอบนี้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 เอาจริงชึบอ่ายังได้อยู่ยังได้อยู่โอเคถือว่ายังได้นะท่านผู้ชม ชึบอ่ะดันดัน ดัน สมน้ำหน้าโอเคอย่าอย่า ฮึบฮึบแอบโอเคได้อยู่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อี ชิบชิบชิบไปไปไปโอเคโอเคถอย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 มาถอยมา ถอยมาก่อนโอเคเยี่ยม หนีครับตอนนี้ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆรีบถึงดึงก้าวยาวเออแล้วมันมองเห็นยังไงวะเนี่ยมองเห็นได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวได้ละ ไปครับผม ยังไงยังไงโอเคผมว่าผมต้อง อ่าเลื่อนตัวเองเนี่ยผมไปตาม ลูกกลมๆนี้นะครับไม่รู้ว่ามันเป็นลูกอะไรเหมือนกันน่าจะเป็นหินนะคิดว่างั้นไม่งั้นมันคงเบียดบทอะไรต่างๆนานาที่อยู่ข้างล่างไม่ได้ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันถอยชึบ ชึบ ถอยก่อนถอย มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาท่านผู้ชมบนมันมาแล้วดูขามันดีท่านผู้ชมมันน่ารักตรงไหนวะเนี่ยเจ้าแมงมุมเนี่ย ชึบชึบโอเคได้อยู่ไปก่อนไปก่อน ชึบหนีครับเอ้าโอเคหลุดแล้วหลุดแล้วเดี๋ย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 วลุกขึ้นมาดิลุกขึ้นมาก่อนเจ้าหนู เร็ววิ่ง มันมาแล้วมันมาแล้วท่านผู้ชมต้องหนีก่อนต้องหนีก่อน มันไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนปุ๊บเดี๋ยวปั๊บจะ ไม่นะโอ้ god ท่านผู้ชมเฮ้ยผมนึกว่าคนนะเนี่ยจริงเหมือนจะเป็นตุ๊กตาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมทำไมมันหดหู่ขนาดนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวโอเคยังได้เดี๋ยว เกือบ เกือบ อันนี้คือเกือบนะท่านผู้ชมนะฮึบเออโอเคไปต่อครับกระโดดก่อนชืบโอเคเยี่ยม ชืบอ่ะโอเคยังได้ชืบ เอือบยังไหว ชืบ อ่ะโอเคเลยเดี๋ยวนะนะ เดี๋ยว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  แปลว่าผมนั้นต้องเร็วกว่านี้นะท่านผู้ชมนะต้องเร็วกว่านี้ ชึบอ่าโอเคได้อยู่ได้อยู่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงต้องกระโดดไปแตะนั้นนิดนึงฮึบแล้วก็กระโดดกลับมาอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่หลุดเหรอ ฮึบอ่ะฮึบฮึบเดี๋ยวโอ้ยเกือบเกือบตายเดี๋ยวอ่า โอเคตรงนี้มันมีจุดให้เล่นเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ระวังตัวไว้นิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะฮึบอ่ะ ฮึบโอเคได้อยู่ ฮึบอ่ากระโดดอยู่ที่เดิมนะจ๊ะไปต่อครับผมโอเคเดี๋ยวนะดนตรีมันเริ่มบิ้วเดี๋ยวเกือบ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 โดนแทงทะลุไส้แล้วไหมล่ะ ไปกันครับผมตอนนี้ เดี๋ยวมันซูมแปลกๆนะเนี่ย ซูมแปลกๆนะเนี่ยเราอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะไรวะนั่นแต่เหมือนเป็นอ่ากับดักหรือเปล่า ไม่แน่ใจแฮะต้องหากันว่ามันมี item อะไรที่เราสามารถนำไปใช้ได้บ้าง ไม่มีเลยแฮะ อ๋อมันมี pattern มันอยู่มี pattern มันอยู่สินะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายละตายแล้วทีนี้ตายแน่เลยว่ะท่านผู้ชมอุ้ยเกือบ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 แป๊บนึงแป๊บนึง ต้องรอขึ้นก่อนโอเคไปไปดิครับจังหวะนี้ ไปยาวนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครนั่นใครเดี๋ยวเดี๋ยวนายเป็นใครอ่ะ มานี่เลยนายเป็นใครทำไมนายต้องทำร้ายเรา มานี่เลยเดี๋ยวผมได้ยินเสียงบางอย่าง ว่าแล้วว่าละว่าละว่าละเดี๋ยว มายัง มาแล้ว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 ฮึบกระโดดกลับ อ่าจุ่มน้ำไปนะจ๊ะ เดี๋ยวนะโอ้โหมามาอีกแล้วมาอีกอย่าง เดี๋ยวนะอุ้ยเกือบมันลูกปืนหรือเปล่าวะนั่น ลูกปืนหรือเปล่าเดี๋ยวจะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนจะทำร้ายเราอ่ะท่านผู้ชมมานี่เลย เราต้องตามตัวครับตอนนี้ ต้องตามตัวก่อนชึบโอเค เป็นยังไงมาไงมาคุยกันดิ เดี๋ยวนะผมว่าถ้าเราขึ้นไปนี่เขาน่าจะดักเราหรือเปล่าอ้าวไม่ดักเฉยเลยนะฮะ มันหนีอย่างเดียวนะครับตอนนี้เฮ้ย อุ้ยเดี๋ยวอีกแล้วเหรอผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอ่าศพคนจริงๆซะมากกว่านะครับอุ้ยเดี๋ยวมันมีคนวิ่งไปท่านผู้ชมเดี๋ยวนะอะไรอะไรอะไรของแกฮะมันจะทำอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเรามันหนีมันหนีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบเดี๋ยว เอ้าแตกต้องทำยังไงวะต้องทำยังไงไหนบอกฉันทีแป๊บนึงแป๊บนึงฮึบอุ้ยอ๋ออย่างนี้เอาเด้อ โอเคโอเคผมรู้แล้ว ฮึบอ่าชึบเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเอาเด้อ ฮึบ ฮึบนี่แน่รอดเฉยครับตอนนี้โอเคเยี่ยมชึบโอเคเยี่ยมเลยครับไต่ไปฮะไต่ไปไต่ไป ชึบชึบฮึบโอเคมามานี่เลยเด็กดื้อไอ้นี่มันเด็กดื้อใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยวมันเอาเชือกขึ้นไปด้วยนี่หว่าก็ไม่รู้ว่าน้องทำอะไรผิดมานะครับน้องถึงโดนเพื่อนทอดทิ้งหรือเปล่า หรือว่าไม่มันไม่น่าจะใช่เพื่อนน้องนะผมก็คิดว่างั้น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ดัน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 เดี๋ยวดัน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  ผมว่าต้องรีบครับตอนนี้ ต้องรีบครับตอนนี้ดันไปดันไปดันไปไปดันไปเออนั่นแหละสวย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 ไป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 ด่วนๆนะครับตอนนี้ด่วนๆเลยครับด่วนๆเลยครับด่วนๆเลยครับด่วนเลยครับด่วนๆเลยครับด่วนๆเลยครับยุบอ่าโอเคครับสวยงามมากครับตอนนี้ไปด่วนๆจ้า ไปเร็ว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 ไปครับ อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะครับอย่าเข้ามานะครับอย่าเข้ามาเดี๋ยว มันติดวะแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันติดวะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหผมน่าจะอยู่ตั้งแต่แรกนะฮึบเดี๋ยวแตกแน่ๆเลยครับท่านผู้ชมครับแตกครับแตกแตก ต้องรอต้องรอมาเหยียบสินะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคยังได้โอ้โหเมื่อกี้เสียวจัดเสียวมันจะไม่โดนนะท่านผู้ชมนะฮึบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปดิไปดิไปดิ ไปดิครับเอ้า ชึบกระโดดไปโอเคยังรอดไปต่อครับตอนนี้โอเคอ้าวตรงนั้นพังไปซะแล้วเดี๋ยวมันกระโดดเอ้าตามมาตกไปแล้วสมน้ำหน้าครับตอนนี้ เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว อ้าวเฮ้อมาดิยังไงเนี่ยฮึ ฮึ ฮึไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะทับผมแน่เลยว่ะผมว่าผมต้องหนีตรงนี้หลบอยู่ตรงนี้ก่อน อย่าโอเคยังได้อยู่ใช้ซอกใช้มุมนะ น่าจะตายไปแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าแมงมุมนะหวังว่ามันจะตายแล้วนะท่านผู้ชมนะ จึ๊บโอเคคงไม่ตายยากตายเย็นสินะ เฮ้ยไปกันต่อครับตอนนี้ฮึบอ่ะฮึบก็เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ก่อนละกันนะท่านผู้ชมก็สำหรับ part นี้นะครับผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมที่สำคัญนะกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับไปนะครับบ๊ายบาย